เรื่องราวนี้กำลังเป็นไวรัลอยู่ในโลกออนไลน์จำนวนมากนะครับผู้ชมครับวันนี้ผมพาทุกคนมาเปิดที่มาแล้วก็ทำความรู้จักสำหรับใครที่ตามเรื่องนี้ไม่ทัน ที่มาของไวรัลรักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสงนี่นะครับแน่นอนว่าหลายเพจนะครับเล่นไวรัลนี้กันเกือบจะทุกเพจแบรนด์ดังแบรนด์ดังช่องดงช่องดังเล่นกันหมด แต่ที่น่าตกใจก็คือเพจที่เป็นทางการอย่างเพจสถานทูตเนี่ย ก็ไม่ตกเทรนด์นี้เหมือนกันนะครับอย่างที่ผมบอกว่าหลายเพจเนี่ยเขาฮิตกันมากนะครับมีการโพสต์แนวเป็นในแนวการแก้ไขคำผิดนะครับก่อนจะทิ้งท้ายด้วยข้อความว่ารักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ซึ่งมันเป็นท่อนฮิตจากเพลงระดับตำนานก็อย่างรักคือฝันไปของวงสาวๆนะครับหลายคนอาจจะงงว่าที่มาที่ไปมันอะไรยังไงนะครับวันนี้ผมและ ThaiNews มาสรุปให้ฟังง่ายๆครับเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเริ่มจากเมื่อวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมานะครับเพจคำไทยเนี่ยเขามีการมาตั้ง status ว่างอนไม่ใช่งอนสังเกตไม่ใช่สังเกต อนุญาตไม่ใช่อนุญาตรักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสงนี่ เพจคำไทยเนี่ยนะครับเป็นเพจต้นตอของไวรัลนี้เลยนะครับที่มานี้ปรากฏว่ามันกลายเป็นโพสต์ฮอตฮิตอย่างรวดเร็วแชร์ไปจำนวนมากคนถูกใจเพียบคอมเมนต์เป็นพันแชร์เป็นหมื่นหลายคนก็เอามาต่อเนื้อเพลงบ้างบอกว่า อดอ่านตอนท้ายเป็นทำนองไม่ได้จริงๆเนี่ยครับรักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสงเนี่ยนะครับต้องร้องเป็นเพลงเท่านั้นท่อนนี้ ทางเพจเขาได้ระบุที่มาของโพสต์ดังกล่าวบอกว่ามันมาจากข้อความของผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งซึ่งเป็นโพสต์ตั้งแต่ 2 ปีก่อนครับมีคนรีทวิตเนี่ยหลายหมื่นก่อนที่ข้อความนี้จะกลายมาเป็นไวรัลอีกครั้งหนึ่งนี่ครับ มีผู้โพสต์ข้อความในลักษณะที่เป็นการแก้ไขข้อความเข้าใจผิดแล้วก็คำผิดแล้วก็มีการทิ้งท้ายว่ารักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสงเต็มหน้าโซเชียลไปหมดนะครับบางก็โพสต์ขึ้นต้นว่างอนไม่ใช่งอนก็คืองอนนอหนูไม่ใช่งอนลอลิงนะครับสังเกตไม่ใช่สังเกตนี่นะครับอนุญาตไม่ใช่อนุญาตที่มีสระอิ ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยข้อความอื่นๆในลักษณะเล่นมุกบอกว่าหรือว่าชงคู่จงคู่จิ้นต่างๆก็เป็นไวรัลไป ต่อมาครับเพจของแบรนด์ดังต่างๆมาร่วมเล่นกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากหลายโพสต์ก็มีความ เขาเรียกว่าอะไรความพีคนะครับแล้วก็สร้างความฮือฮา จนคนเนี่ยเข้าไปแชร์กันเป็นจำนวนมากครับแล้วก็เสริมความฮอตของไวรัลนี้เข้าไปอีกนะครับก็แชร์เข้าไป แล้วที่น่าอึ้ง พีคที่สุดก็คือเพจ US Embassy Bangkok หรือว่าเพจสถานทูตสหรัฐในกรุงเทพนะครับเขาก็ร่วมเล่นไวรัลนี้ด้วยนะครับโดยมีการโพสต์ข้อความบอกว่า อาร์คันซอไม่ใช่อาร์คันซัส DC ไม่ใช่รัฐนี่ครับแล้วก็โรสไอแลนด์ไม่ใช่เกาะ รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสงนี่หลายคนเฮ้ย เอากับเขาด้วยเหรอเพจสถานทูตสหรัฐนี่นะครับมากันแทบจะทุกเพจทางด้านเพจสถานทูตสหรัฐนะครับหรือว่า ไปแล้วสถานทูตสหรัฐไปแล้วนี่ล่าสุดสวีเดนก็มาไม่น้อยหน้าครับร่วมโพสต์เล่นมุกพร้อมทิ้งท้ายบอกว่ารักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสงแถมยังแท็กหาเพจสถานทูตสหรัฐไปอีกนี่กลายเป็นไวรัลน่ารักอบอุ่นในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียลไปนะครับคุณผู้ชมครับนะครับก็คุณผู้ชมลองเล่นดูไหมนะครับคนดังก็เริ่มออกมาเล่นกันแล้วนะครับเราต้องไม่ตกเทรนด์นะครับนี่สรุปให้ฟังง่ายๆสั้นๆครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจเป็นการแก้ไขคำผิดเล่นมุกกันไปแต่ต้องตบท้ายด้วยรักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสงนะครับข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ